สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศของวัดบ้านจานวันนี้นะคะ นี่บรรยากาศแดดเปรี้ยงๆลมเย็นๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูจะพาไปดูห้องน้ำของวัดบ้านจานนะคะ ว่าใครใครมาแล้วหาห้องน้ำไม่เจอนะคะ ทุกคนอยู่ที่วัดบ้านจานมีห้องน้ำหลายที่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้เลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ แล้วไปทางไหนได้บ้างนะคะ ทุกคนไปเลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูจุดแรกนะคะ ทุกคน ว่าห้องน้ำมีตรงไหนบ้างจะมีห้องน้ำใหญ่ ๆ หลัก ๆ อยู่สองที่นะคะ ทุกคนที่เป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ นี่ถ้าเราอยู่ข้างหน้าตรงลานจอดรถด้านหน้านะคะ อยู่บริเวณนี้ เนี่ยบริเวณศาลาหลังใหญ่นะคะ ทุกคน หรือว่านาคปกนะคะ เราก็ไปทางนี้ได้เลย อยู่ทางกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ ทุกคนเป็นห้องน้ำใหญ่นี่ จะมีว่ากุฏิเจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็ขี่รถไปนี่เลยเดี๋ยวหนูสวอกสแวกค่อยๆ จะเป็นกุฏิตรงนี้แล้วก็เป็นกุฏิไม้ก็เขียนว่าลานจอดรถนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นห้องน้ำเลย จุดตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชายหญิงค่ะ จะมีหลายห้องนะคะ เป็นห้องน้ำใหญ่ นี่สุขาอยู่ตรงนี้ นี่หรือว่าลูกค้ามองไม่ออกเดี๋ยวหนูให้ดู จอดรถแป๊บหนึ่ง นะคะ นี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงศาลา มาตรงนั้นก็สามารถมาตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ อยู่ด้านข้างศาลาหลังใหญ่นะคะ ทุกคนนี่จุดแรกอยู่ตรงนี้นะคะ ไปต่อจุดที่สองกันเลย จุดที่สองจะเป็นห้องน้ำเล็ก ๆนะคะ เนี่ย ห้องน้ำเล็กก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะพี่ นี่ ตอนนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ สามารถลงมาจอดด้านล่างได้ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นเมรุหลังเก่านะคะ ทุกคน นี่แล้วก็จะมีศาลา ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังศาลานะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่สอง ก็จะมีน่าจะมีอยู่ อยู่ไม่กี่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นี่ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้อยู่ประมาณนี้ อยู่น่าจะสี่ห้องนะคะนี่ดูจุดตรงนี้นะคะ ทุกคน ห้องน้ำจุดที่สองนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำจุดที่สามนะคะ ทุกคน จุดที่สามสามารถเดินเดินได้ไปหลายทางนะคะ นี่ ทางแรกๆหลัก ๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะถ้าลูกค้าจอดรถจะอยู่ตรง อยู่แถวนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ลานตรงนี้แล้วก็เดินมานี่เลยเลย นี่ อยู่ตรงจุดที่เขาขายของนะคะ อยู่ประมาณนี้ ตูตูตู นี่ห้องน้ำมีบอกนะคะ นี่ มาจากตรงนั้นเลยเดินมานี่ได้เลยค่ะ หลังศาลานี้ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตัวนี้จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะพี่ มีกี่ห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบห้องนะคะ มีทั้งผู้ชายผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงจะอยู่ด้านหน้านะคะ ทุกคนห้องน้ำผู้ชายจะอยู่ด้านหลังนะคะ นี่ ใครมาก็อย่าเข้าผิดนะคะ ทุกคนเด้อนี่เป็นห้องน้ำเขามีป้ายบอกด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวหนูจะพาไปดูทางมาทางนั้นก็ได้นะคะ ทุกคนมาทางร้านหนูก็ได้นะ เนี่ยจะเป็นห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงนะคะ ห้องน้ำใหญ่เลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือจุดที่สามนะคะ นี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูอีกทางทางที่เราจะมา เราสามารถมาได้อีกทางนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูจุดนั้นนะคะนี่ พามาดูตรงนั้นลูกค้าสามารถเดินมาได้เลย อันนี้จะเป็นเจดีย์หลวงปู่ ตรงบ่อน้ำอะค่ะ ระหว่างร้านหนูก็ลูกค้าสามารถเดินมาได้เลยนะคะ เดินมาก็จะเจอห้องน้ำเลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่ข้างหน้าของทางวัดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นศูนย์วัตถุมงคลนะคะ เนี่ยถัดมาก็จะเป็นร้านหนูเองแถวแถบนี้นะคะ เนี่ยตรงที่ลูกค้าจะแบบจุดธูปหรือว่าขึ้นไปสักการะหลวงปู่นะคะ ทุกคนนี่ เราก็สามารถไปห้องน้ำนะแต่จริงมันมีป้ายสีฟ้าๆอยู่นะคะ ทุกคนแถวนั้น แต่ว่าบางทีก็อาจจะแบบ บดบังนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านของเรา ลูกค้าสามารถเดินผ่านตรงนี้มาได้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของเราแล้วก็จะเป็น รถหลวงปู่นะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้ ลูกค้าเดินสามารถเดินลอดอุโมงค์นี่มาได้เลยนี่ค่ะ อันนี้คือสุ่ม นี่แต่จริงเขามีป้ายนะนี่ป้ายก็เนี่ยไม่ค่อยเห็นดอกของหนูเทศไว้ เนี่ย แล้วก็สามารถเดินลงมาทางนี้ได้เลย อันนี้คือใกล้สุดแล้วนะคะ ถ้าอยู่แถบเนี้ย เนี่ย ถ้าลูกค้าอยู่โซน โซนอยู่ด้านหน้านะคะ หรือว่าโซนหน้าเจดีย์หลวงปู่ แถบนี้คือห้องน้ำคือใกล้ที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนนี่ เดินมาแต่ว่าไม่แนะนำให้เดินข้ามมา เขาจะมีทางลัดมานะคะ ทุกคนนี่ ไปทางนี้ได้เลย ไปติดต่อ อันนี้เป็นจุดที่สามนะคะ สามารถเดินมาได้หลายทาง เพราะว่าเราก็สามารถลงมาจอดรถด้านล่างได้อะค่ะ ตรงที่จุด จุดที่ห้องน้ำที่หนึ่งอะค่ะทุกคนก็สามารถขี่รถมาแล้วจอดด้านล่างได้เลย ถ้าแบบเผื่อรถเยอะนะคะ แต่ถ้ารถไม่เยอะก็ สามารถจอดได้เลยในห้องน้ำชายจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะนี่ห้องน้ำผู้หญิงจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดที่สาม หลักๆ แต่ว่าตามจริงเขามีห้องน้ำโน้นนู้นทุกคน ตามจริงมีห้าเลยนะเนี่ย จุดนี้เดี๋ยวหนูลืมให้ดูนี่ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาไม่ให้ใช้แล้วนะคะเขาปิดไม่ได้ให้ใช้แล้วนะคะ ก็เลยแบบได้แค่แบบอาจไม่รู้ว่าล้างมือได้ไหมหรือว่าดูได้ดูได้แค่กระจก เดี๋ยวพาไปดูจุดที่สี่นะคะ จุดที่สี่แล้วกันเนาะเพราะว่าจุดที่อีกจุดหนึ่งคือมันใช้ไม่ได้ เราก็ไม่ต้องรวมนะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังของ ของวัดบ้านจานนะคะ หรือว่าอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำนะคะทุกคน นี่ศาลาหลังใหญ่ๆ ตัวนี้เป็นเมนนะคะ ทุกคน เป็นเมรุเนาะเป็นเมนนะคะนี่ อันนี้คือเสียงรถหนูนะ นี่เป็นเมนนะคะ ที่หนูเคยถ่ายให้ดูแล้วมีพี่ๆมาคอมเมนต์ว่าตอนนั้นเขาก่อสร้างยังไม่เสร็จถามว่าบ้านใครนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ใช้งานได้ นานแล้วค่ะ นี่ อันนี้จุดนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ ทุกคนเป็นศาลากลางน้ำนะคะ เนี่ยคือจุดศาลากลางน้ำที่หนูถ่ายให้ทุกคนดูหนูจะขี่รถมาทางด้านนี้ตืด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 มาด้านนี้เลย และอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจะปิดไว้แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเปิดไหม ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวหนูไปดูก่อน ไม่ไหวจริงๆมาเข้าห้องน้ำแถวนี้ก็ได้นะคะทุกคน นี่ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆทายนักทายเบาไม่ไหว นี่อันนี้เขาจะเป็นจุดที่เขาอันนี้อยู่นะ เขานำขยะมาทิ้งตรงนี้นะคะแต่ว่าต่อไปเขาก็จะแบบปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ปรับปรุงที่ทางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่อาจจะเป็นจุดห้องน้ำนะคะห้องน้ำมีห้องน้ำสะอาดนะทุกคน เนี่ยค่ะ ห้องน้ำน่าจะมีอยู่ห้องละสองห้องนะคะชายหญิงสองห้องอะไรเงี้ยค่ะนี่ ห้องน้ำชายหญิงนะคะก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็มาได้นะทุกคนนี่อยู่ตรง หลังเมนนะคะ นะตอนนั้นก็มีคนเข้ามาอยู่แต่หนูไม่แน่ใจว่าตรงนี้โอ้เปิดได้อยู่ทุกคน เปิดเข้ามาได้นะคะแบบถ้าไม่ไหวจริงๆก็ขี่เดินมาแล้วก็มาเปิด เปิดมาแล้วก็มาเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะเนี่ยตรงที่หนูถ่ายถ่ายคลิปคลิปก่อนหน้านี้อยู่ฝั่งทางโน้นนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ พามาดูห้องน้ำนะคะทุกคนจะได้รู้จุดที่แบบ ไปห้องน้ำอ่ะเนาะนี่ เราเราก็สามารถแบบเดินทะลุมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีจุดเฟื่องฟ้านะที่ว่าแบบเป็นซุ้มดอกเฟื่องฟ้าที่หนูถ่ายให้ดูอะค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเมนดังใหญ่ แล้วก็จะมีดอกจานดอกใหญ่นะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็มี ต้นบักตาลต้นบักตาลมีอยู่จากต้นหาต้นบ่หาลูกหกต้น ต้นบักตาล นี่ ลมลื่นมากลมบีบีผุดค่ะมีคนมาอยู่อยู่ศาลากลางน้ำเขาก็พาลูกเขามาเล่นนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นเอ้ยจะเป็นดอกจานใหญ่นะคะสัญลักษณ์ของบ้านจานตำบลจานนะคะ นี่ต้นบักตาลมีหกต้น ต้นใหญ่แล้วก็มีลูกด้วยมีหน่วย เนี่ยค่ะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะตรงศาลาเนี่ยถือว่าร่มรื่นเย็นลมวันนี้ลมเย็นมาก ดูจากลมได้เลย อืมลมบีบีเนี่ยค่ะ ก็มาดูดอกไม้นะคะความสวยงามของ ดอกไม้ นะคะดอกเอียงคุณนายตื่นสายบ่เฮ้ยนี่ยังเลย เนี่ยค่ะลมเย็นมากทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะพี่ๆสามารถ มาจอดได้เลยนะตรงจุดห้องน้ำแรกที่หนูให้ดูอะค่ะ อันนั้นคือจุดห้องน้ำหนึ่งสองแล้วก็มีสามแล้วก็มีจุดที่สี่นะคะ เนี่ยพี่ๆขี่รถมาก็สามารถมาจอดรถลานนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็ลานทำกิจกรรมเนาะจะมีหมอลำมีเอียงเขาก็มาจะมาลงหนีนะคะ ทุกคนนี่มีโรงทานมีหมอลำถ้าเยอะเขาก็จะมาลงนี่เลย งานปู่เขาก็จะมาลงนี่แล้วก็จอดรถก็จอดรถด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนพาไปชมห้องน้ำเลยเด้อ ห้องน้ำมีหลายที่นะคะ อยู่ที่วัดนะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ